นะคะ ปีที่แล้วนะคะครูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าหมดนะคะ หมดสิ้นทุกอย่างสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ เหลือเงินติดตัว 20 บาทนะคะ แล้วก็ติดลบ 10 ล้านบาทนะคะ เปิดกระเป๋าตังค์ไปเหลือ 20 บาทที่ไม่ใช่เงินเรา 20 บาทที่ยืมเงินชาวบ้านเขามาค่ะ ไม่รู้จะทำอย่างไรค่ะ กับการใช้หนี้ไม่รู้จะทำอย่างไรว่าชีวิตนี้ฉันจะต่อลมหายใจดีหรือไม่ และนี่คือเรื่องจริงคุณสามารถย้อนประวัติ Facebook ครูสิตานะคะพัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลได้เลยนะคะ ดูปีที่แล้ว แต่ข้อดีของครูคือครูไม่เคยโพสต์เรื่องลบ คุณอาจจะไม่รู้ค่ะ แต่คุณจะเห็นภาพภาพหนึ่งค่ะ ที่ผู้หญิงคนนี้นะคะ ยืนขายลูกชิ้น คุณสามารถไปถามที่ DJC Apartment ได้ค่ะ ว่าผู้หญิงคนนี้เคยยืนขายลูกชิ้นอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ตรงมุมตึกนั้นไม่ใช่โจรมุมตึก แต่ครูเองยืนขายลูกชิ้น ยืนขายยำอยู่ค่ะลำบากมากๆค่ะ เพราะเราไม่รู้กฎจักรวาลค่ะ เราไม่รู้เทคนิคว่าเราต้องเปลี่ยนโลกภายในค่ะเสาะแสวงหาลงมือทำหนักๆทำงานเหนื่อยๆเมื่อยๆแล้วล้างเหงื่อไม่ตอกไม่แตกไม่ได้เงินทำมาทุกวิธีให้ตัวเองประสบความสำเร็จค่ะ ไม่สำเร็จค่ะ เหนื่อยมากๆค่ะ ไม่รวยค่ะ เพราะไม่รู้วิธีค่ะ เพราะไม่รู้กฎจักรวาลค่ะ คนบนโลกนี้นะคะ 3%บนโลกนี้ที่รู้กฎจักรวาลและดึงดูดเรื่องเงินมาโคตรง่ายค่ะ เมื่อครูรู้กฎจักรวาลค่ะ ตื่นรู้ค่ะลูก เข้าใจไหมคะ ตื่นรู้ค่ะ เอ้า อย่างนี้เลยอ๋อตื่นรู้ค่ะ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะครูเรียนนะคะคอร์สแคมป์สัมมนามาเยอะมากเนื่องจากทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ เข้าคอร์สแคมป์เพื่อพัฒนาตัวเองมาเยอะมากค่ะ เราไปใส่พลังด้านนอกค่ะ เราไม่รู้ว่าจริงๆต้องเปลี่ยนก็คืออารมณ์ความรู้สึกด้านใน ไม่รู้เลยว่ามันมีกฎนี้อยู่ค่ะ เคยอ่านหนังสือ The Secret แต่ไม่มีใครมา confirm ว่านี่คือกฎจักรวาล ถ้ารู้ตั้งแต่5ขวบรวยตั้งแต่5ขวบแล้ว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตั้งแต่6ขวบแล้วทั้งนั้นขอเวลาสร้างตัวปีหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นกับครูค่ะ เมื่อครูรู้กฎจักรวาลค่ะครูเปลี่ยนโลกภายนอกก่อนค่ะ คือการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ครูเข้าใจมาเสมอว่าเราต้องจริงจังเราต้องซีเรียสค่ะ และเราต้องหาเงินใช้หนี้ได้ยินไหมคะ จริงจังและซีเรียสหาเงินใช้หนี้เงินหายากค่ะ ครูดันจำกัดความแบบนี้ปล่อยคลื่นความรู้สึกแบบนี้กับเงิน มันจึงทำให้ครูหาเงินไม่ได้เลยค่ะ ครูไม่มีที่จะยืมค่ะ คนเห็นเงาครูก็กลัวแล้วค่ะ เมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีที่แล้วเองค่ะ คนเห็นเงาครูพาดตึกนะคะ วิ่งหนีเลยค่ะ กลัวยืมเงินค่ะ ครูโทรจะไม่มีใครรับสายครูเพราะครูไม่รู้จะกู้ไหนแล้วค่ะ เกือบจะปลิดชีวิตทั้งครูและลูกตายค่ะ เพราะไม่อยากเป็นภาระสังคม ไม่อยากเป็นภาระใครเพราะพ่อแม่เราก็จนค่ะ พอครูรู้กฎจักรวาลค่ะครูเปลี่ยนใหม่ค่ะครูรู้เลยว่า key สำคัญของมันคือ คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆค่ะ มันให้เยอะๆมันคือโคตรสนุกเลยครูเปลี่ยนค่ะ อารมณ์ความรู้สึกครูค่ะ จากหน้านิ่วคิ้วขมวดค่ะ ชีวิตเหมือนคนติดหนี้พันล้านค่ะครูเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะ และครูนะคะ ใส่คำพูดมุมมองทางการเงินใหม่ทันทีค่ะครูเปลี่ยนได้ภายใน1วันค่ะ1วันที่ครูใช้กฎจักรวาลครูดึงดูดยอดขายนะคะ วันนั้นครูนะคะ กู้เงินคนอื่นก้อนสุดท้ายค่ะ 7,000 บาทเพื่อไปซื้อเครื่องสำอางที่สำเพ็งค่ะครูมาประมูลเครื่องสำอางวันนั้นครูได้กำไร 10,000 บาทค่ะ รอดตายเหมือนควายขวิดค่ะ 10,000 บาทค่ะสำหรับคนที่แม่งเหลือ20 บาทมันคือเยอะมากๆนะคะ ถ้าคุณไม่เคยตกคุณอาจจะไม่เข้าใจค่ะแต่นี่คือเรื่องจริงในปีที่แล้วเองค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะครูวันนี้จะมาสอนพวกเราทางลัดเกี่ยวกับภาษาทางการเงินค่ะหลายคนพูดภาษาทางการเงินนะคะผิดค่ะและครูก็เป็นคนหนึ่งที่พูดภาษาทางการเงินโคตรผิดค่ะ ทำให้ครูดึงดูดการเงินไม่ได้เลยตลอดระยะเวลานะคะ3 ปีที่ผ่านมาครูตกมุดดินธรณีสูบไปเลยค่ะด้านการเงินค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะครูใส่ภาษาทางการเงินที่ยอดแย่ค่ะครูใส่ภาษาทางการเงินที่ยอดแย่ค่ะยังไงบ้างเช่น 1. เงินหายาก 2. ความรู้น้อยไม่มีทางรวยได้ 3. เงินล้านมันหาโคตรยากเลย 4. เราไม่มีเส้นมีสายทางการเงิน จะรวย ลำบากกว่าคนอื่นหน่อยวะ 5. ไม่เชื่อนะคะว่าตัวเองจะรวย เรื้อรังได้จริงๆเชื่อว่าขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงทุกครั้งที่ครูนะคะ มีเงินนะคะ1 ล้านบาทครูมักจะตก ล่วงลงมาเรียกว่ากาวหมดเลยทุกธุรกิจครูล่วงหมดเลยค่ะ เพราะครูไม่รู้ค่ะว่าครูพูดภาษาทางการเงินผิดๆและครูปล่อยภาษาแบบนั้นให้จักรวาลรับรู้ว่า เธอไม่คู่ควรกับเงินจำนวน1 ล้านค่ะนั่นจะเป็นเหตุผลที่ครูนะคะเจ๊งกระบงนะคะตลอด3 ปีร้านอาหารร้านเสื้อผ้าร้านสปาเจ๊งหมดเลยค่ะ สิ้นเนื้อประดาตัวรถถูกยึดรถ BM ถูกยึดขึ้นรถ2 แถวค่ะขึ้นรถเมล์ค่ะ ตกต่ำถึงขนาดนั้นเพราะเราดันไปใส่โปรแกรมว่าเราขึ้นแล้วก็ลงค่ะขึ้นไม่พอคุณดันไปบอกว่ามุลงแบบมุดดินค่ะคุณเห็นไหมคะภาษาทางการเงินน่ากลัวมากค่ะและครูก็พูดว่าหาเงินเท่าไหร่ใช้แต่หนี้ โอ้โหนะคะภาษาแบบนี้นะคะพาการเงินให้ห่างไกลคุณค่ะและครูยังแอบมี moment บางครั้งค่ะครูเห็นคนรวยขับรถรวยๆ หรือคนที่เขารวยเดินห้างรวยๆสยามพารากอนเดินอะไรอย่างนี้คุณยังรู้สึกว่าทำผิดกฎหมายหรือเปล่าวะถึงรวย คนรวยแม่งเห็นแก่ตัว ครูดันไปใส่โปรแกรมแบบนี้หมดเลยค่ะทางการเงินค่ะ คุณคิดดูสิคะว่ามันจะวิบัติขนาดไหนทางภาษาทางการเงินของครูค่ะนั่นจะเป็นเหตุผลที่ครูสิตานะคะล่วงลงดินจริงๆค่ะกับการเงินตลอดระยะเวลา3 ปีค่ะ10 ปีที่ครูเป็นแม่ค้าขายของมาครูไม่เคยขึ้นเกิน1 ล้านเลยค่ะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ และนี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ครูสิตารู้กฎจักรวาลค่ะ7 เดือนขึ้น100 ล้านค่ะเพราะครูเปลี่ยนภาษาทางการเงินใหม่ค่ะปล่อยขึ้นความรู้สึกใหม่ถ้าวันนี้คนใหม่เพิ่งดูครูครูแนะนำให้ดูมหากาพย์21 วันวันละ1คลิปและลงมือทำทันทีพร้อมกับการเรียนรู้อย่างนี้นะคะสดๆหน้าเพจอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับคลื่นพลังนะคะครูสร้างลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จเป็นล้านๆเยอะมากๆนะคะหลายร้อยหลายพันคนนะคะไม่เชื่อครูก็ไม่ว่าวันนี้ครูอยากให้ค่ะ ด้วยอธิษฐานจิตแรงกล้ามากนะคะว่าเราอยากจะช่วยเหลือนะคะให้คนอื่นได้ตื่นรู้เหมือนเราได้รวยเหมือนเราค่ะคุณต้องเปลี่ยนทันทีนะคะนี่คือคัมภีร์วันนี้ค่ะคุณต้องเปลี่ยนภาษาทางการเงินทั้งหมดทันทีค่ะ คุณต้องรู้สึกรักเงินค่ะคุณรู้เลยว่าเงินเนี่ย เขารักเรา เขาอยากอยู่กับเรา แต่เราไม่เคยอนุญาตให้เขามาอยู่กับเราเลย ทุกครั้งที่มาเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด เราไปสั่งเขาค่ะ คุณไม่เชื่อว่าเงินรักคุณและคุณก็ไม่ได้รักเงินค่ะ วันนี้นะคะพลังที่จะดึงดูดเรื่องราวต่างๆได้นะคะครูไม่เคยบอกรักเงินค่ะ เจอเงิน1 บาทไม่กล้าเก็บเพราะคิดว่าเดี๋ยวฟาด เงินก้อนใหญ่ ฟาดเคราะห์อ่ะเหมือนเราเอาเงินก้อนเล็กเราจะไม่ได้เงินก้อนใหญ่มีความเชื่อผิดๆทางการเงินสุดๆค่ะสิ่งหนึ่งที่ครูเริ่มทำนะคือครูขอโทษการเงินครูก่อนเลยค่ะว่าโอ๊ยตายแล้ว พอเรารู้กฎจักรวาลนะคะเราขอโทษโอ้ขอโทษเงินนะเหลือใน20 บาทนะคะวันนั้น ขอโทษนะ ที่ฉันพูดจาไม่ดีกับเธอมาตลอดเลยขอโทษนะ ที่พูดภาษาแย่ๆทั้งหมดเลยทางการเงิน ขอโทษนะ ต่อไปจะไม่พูดแบบนี้แล้วขอบคุณเธอนะแม้เพียง20 บาทเธอก็ยังอยู่กับฉันขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณนะรักเธอนะขอบคุณมากนะขอบคุณกระเป๋าตังค์ใบนี้นะลูกนะต่อไปหนูจะสร้างเงินมาให้แม่นะเป็นร้อยเป็นล้านบาทเลยนะลูกนะ รักหนูนะลูกนะขอบคุณหนูมากเลยเงินมันหาง่ายฉันเชื่อว่าเงินมันหาง่ายและฉันเชื่อว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดเงินจากทุกทิศทุกทางได้เว้ยเงินมันหาง่ายถ้ามีคนอื่นหาได้กูหาได้ถ้าบนโลกออนไลน์แม่งมีคนเสกเงินกลางอากาศได้เยอะแยะกูก็ทำได้กูรู้กฎจักรวาลแล้วกูมีจักรวาลเป็น backup แล้วยังไงกูต้องรวยได้เงินรักกูเงินกำลังวิ่งมาหากูทุกทางกูเปิดประตูทางการเงินตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปกูเอาเงินทุกทิศทุกทางเพราะเงินทุกทางแม่งรักกูและกูคือแม่เหล็กดึงดูดเงินโว้ย ครูทำแบบนี้จริงๆค่ะ ครูทำแบบนี้จริงๆค่ะครูไปขอโทษสมุดบัญชีครูทั้งหมดครูขอโทษแม้กระทั่งแอปพลิเคชันทางการเงินครูขอโทษแม้กระทั่งข้อความทางการเงินของครูค่ะ ที่ครูสั่งแต่ว่าเวลาจะมีข้อความเข้าเป็นข้อความแจ้งหนี้ค่ะครูสั่งแม้กระทั่งสัญญาณโทรค่ะว่าไม่กล้ารับสายเพราะกลัวเจ้าหนี้จะโทรค่ะ ครูขอโทษทั้งหมดค่ะเกี่ยวกับทางการเงินของครูหมดเลยค่ะและวันนั้นเองค่ะแค่1 วันค่ะครูขึ้นมานะคะจับเงินหมื่นจากคนไม่มีค่ะ ครูเปลี่ยนภาษาทางการเงินหมดว่าถ้ามีคนทำได้กูทำได้กูคู่ควรกับการมีเงินล้านเพราะกูมีความสามารถกูมุ่งมั่นกูตั้งใจกูรู้กฎจักรวาลกูคิดดีกูทำดีกูเป็นคนดีกูเป็นคนโชคดีสิ่งดีๆกำลังเข้ามาหากูมากมาย ประตูทางการเงินของกูได้เปิดแล้วครูพูดแบบนี้ค่ะซ้ำไปซ้ำมาตลอดทั้งวันเลย ครูพูดแบบนี้ทั้งวันค่ะแล้ววันนั้นครูได้กำไร 10,000 บาทค่ะ หลังจากนั้น15วันค่ะครูได้มา 500,000 บาทค่ะหลังจากนั้น1เดือนค่ะครูสร้างรายได้นะคะเปิดธุรกิจ Stone Magic โดยครูไม่ได้ใช้ทุนซักกระบาทเดียวค่ะครูสร้างธุรกิจยอดธุรกิจ1ล้านบาทโดยที่ครูไม่ได้เสียค่าโฆษณาให้เน็ตไอดอลหรือดาราเลยสักกระบาทเดียวค่ะครูขึ้นมาจากตัวครูเองไม่มี backup ไม่มีใครเป็น backup ค่ะแต่ครูเปลี่ยนชีวิตจากการที่ครูเปลี่ยนภาษาทางการเงินใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครูสิตาค่ะ7เดือนครูสามารถสร้างยอดธุรกิจ100ล้านบาทโดยที่ครูยังไม่ได้ใช้ดาราเน็ตไอดอลค่ะใช้ครูคนเดียวค่ะครูออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆมากมายค่ะให้ลูกศิษย์ได้ตื่นรู้ค่ะลูกศิษย์ทุกคนเปลี่ยนชีวิตและอยากจะเข้าร่วมธุรกิจกันเองค่ะโดยครูบอกเสมอค่ะว่าเรียนฟรีหน้าเพจไม่ได้ผลลัพธ์อย่าลงค่ะ และนี่จึงเป็นเหตุผลให้ภาษาทางการเงินของพวกเราเปลี่ยนไปตลอดกาล วันนี้ถ้าฟังครูไม่ทัน หนูกอไปกอมาค่ะและถ้าหนูใช้ความรู้สึกในการสำนึกรู้คุณขอโทษการเงินหนูจริงๆเชื่อครูไหมว่าวันเดียวการเงินเราเปลี่ยนค่ะ แต่ต้องขอโทษแบบซาบซึ้งใจค่ะไม่ใช่ขอโทษแต่ปากแต่ความรู้สึกคุณไม่ไป นั่นไม่ได้อะไรอยู่แล้วค่ะ ทุกวันนี้ไม่มีวันไหนที่ครูสิตาไม่ขอบคุณการเงินเลยไม่มีสักวันค่ะ คุณได้คุณต้องขอบคุณแม้เพียง1บาทคุณต้องรู้สึก1ล้านคุณรู้ไหมคะในตอนเริ่มต้นนะคะที่ครูไล่รับเงินจาก Stone Magic ค่ะครูขายน้ำหอมได้แค่1ขวดค่ะในตอนนั้นเป็นราคา999บาทค่ะแต่ครูดีใจเหมือนได้ 990,000 บาทไปแล้ว ขอบคุณนะจักรวาลขอบคุณมากๆเลยประตูทางการเงินฉันเปิดแล้วโว้ย สุดยอดเลยว่ะกูตอกย้ำแบบนี้ตลอดเวลาค่ะและชีวิตครูเปลี่ยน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 จากหลังตีนเป็นหน้ามือจริงๆค่ะเป็นหน้าครูเลยค่ะ ครูอยากให้ทุกคนได้ร่ำรวยค่ะว่าเงินมันง่ายกว่านั้นค่ะหนูขอโทษทางการเงินหนูอย่าลืมเปิดรับการไหลของเงินค่ะ ถ้าหนูทำงานหน้าเดียวไม่มีทางค่ะและตอนนี้เป็นยุคของเศรษฐกิจออนไลน์บิลเกตได้บอกไว้ว่าธุรกิจใดนะคะหากไม่ทำบนโลกออนไลน์ธุรกิจนั้นจะล่มสลายค่ะหนูไม่จำเป็นต้องทำ Stone Magic กับครูหนูไปหาสินค้าเลยค่ะและทำบนโลกออนไลน์ค่ะทำเสริมทำเพิ่มทำเป็นงานหลักได้ทั้งหมดค่ะ บางคนบอกว่าครูหนูขอโทษเงินหนูขอบคุณเงินแต่ทำไมเงินหนูไม่ค่อยเข้าครูบอกเลยว่าหนูไม่ได้เปิดรับการไหลของเงิน หนูต้องเปิดรับการไหลของเงินเพิ่มค่ะหนูรู้ว่าหนูเป็นมนุษย์เงินเดือนหนูขอบคุณขอโทษเงินเงินมันเข้ามาไม่ได้เพราะหนูไม่ได้เปิดประตูการเงินค่ะ ฟังครูหนูต้องเอาไปปฏิบัติธรรมหนูต้องคิดได้ว่าหนูต้องทำแบบไหนอย่างไร ไม่ใช่นอนรอวาสนาขอโทษเงินขอบคุณเงินแล้วเงินจะลอยมากลางฟ้าเสกเงินจากกลางอากาศครูสิตาบอกกูนอนขอโทษขอบคุณเงินเดี๋ยวเงินแม่งก็ตกมาจากฟ้าเองอันนี้มั่ว เงินจะมาแบบเสกได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำและเรารู้วิถีของคนสำเร็จค่ะ ครูการันตีค่ะคนที่รู้กฎจักรวาลขอบคุณเงินทุกวันค่ะขอบคุณยอดขายตลอดเวลาแม้เพียง1ชิ้น action ใหญ่เป็นร้อยเป็นล้านเท่าค่ะ หากคุณอยากใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็อย่าทำตามบทเรียนที่ครูบอกค่ะแต่หากอยากเปลี่ยนชีวิตลองเอาไปทำดูค่ะและนี่คือหนึ่งเทคนิคเด็ดๆจากครูสิตาค่ะเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนความรู้สึกเท่ากับอนาคตดีๆค่ะเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนความรู้สึกนะคะให้มันดีๆเท่ากับอนาคตดีๆค่ะ โอเคไหมคะดังนั้นนะคะลองไปทำดูลองไปทำดูลองไปทำดูค่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่ครูอยากให้พวกเราได้สัมผัสไปกับครูนะคะคือการใช้นะคะ Act as if ค่ะ Act as if คือหนึ่งในกฎของแรงดึงดูดนะคะกฎแรงดึงดูดมี3อย่างคือสายพูดค่ะสายภาพค่ะเห็นภาพสายที่3คือสาย action เหมือนได้มาแล้วค่ะวันนั้นครูกอดแบงค์ปลอมแต่วันนี้ครูกอดแบงค์จริงค่ะพอครูรู้กฎจักรวาลครูนะคะเอาแบงค์ปลอมแบงค์กาโม่นะคะมากอดแล้วแนบแบบนี้ถ้าใครเคยเห็นรูปครูนะคะกอดแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้มันเกิดขึ้นจริงค่ะเพราะครูใช้กฎจักรวาลกฎมันเป็นไปตามกฎเสมอค่ะกฎมันเป็นไปตามกฎเสมอหากใครเพิ่งได้ฟังไปย้อนดูมหากาพย์21 วันของครูที่ YouTube ได้เลยนะคะหรือจะดูหน้าเพจก็ได้ขอเพื่อนๆเราก็ได้ค่ะครูอยากให้เรานะคะได้ดึงดูดนะคะความรู้สึกเหมือนครูค่ะจากผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนห้องเช่าค่ะจากอดีตหัวหน้าพรรคยาจกค่ะวันนี้นะคะ การเงินมันไม่ได้สำคัญกับครูเป็นอันดับหนึ่งค่ะแต่การช่วยคนให้ตื่นรู้มันคือความสำคัญของครูอันดับหนึ่งค่ะและนี่ครูไม่ได้ทำการอวดรวยให้เราเห็นค่ะแต่ครูกำลังโชว์หลักฐานเป็นๆว่าถ้าเราเดินตามกันยังไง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 พวกเรามันก็สำเร็จ โอเคไหมลูกนะคะครูอยากให้เราได้ดูดนะคะ vibration นะคะของเครื่องนับเงิน ถ้าวันนี้นะคะ เราเห็นเครื่องนับเงินในหัวแล้วเงินนั้นมันเป็นของเรามันจะทำให้ กฎแรงดึงดูดทำงานได้เร็วขึ้นจักรวาลทำงานได้เร็วขึ้น ไหนใครอยากดูคะ อยากดูหัวเราะมาลูกเดี๋ยวครูจะกดเครื่องนับเงินนะคะเครื่องนับเงินที่บ้านนะคะให้พวกเราได้ดูกันใครอยากดูหัวเราะมานะคะ นี่คือหนึ่งบทเรียนนะคะก่อนหน้านี้ครูเคยเห็นเครื่องนับเงินในหัวครูค่ะแต่บางคนไม่ใช่สายภาพอย่างครูไม่ใช่สายภาพครูก็ต้องไปดูว่าเครื่องนับเงินเป็นอย่างไรครูพยายามไปแบงค์ไปดูนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งบทเรียนที่เราจะได้ไปนะคะฝังรูปฝังรอยในการเห็นเครื่องนับเงินไปเลยฝังรูปฝังรอยไปเลยว่าการนับเงินหรือเครื่องนับเงินนั้นมันเป็นของของเราไม่ใช่ของของครูโอเคไหมคะตอนนี้ครูกำลังจะนำเราเข้าสู่นะคะ visualization นะคะ โอเคป่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเพราะทำเองคนเดียวด้วย <laughs> ตรงนี้นะ โอเค อันนี้คือเครื่องของเรานะคะ เครื่องของเราเอง ดูดลูกดูดไดโวไปลูกนะคะไดโวไปนะคะและนะคะเชื่อนะคะว่าทั้งหมดนั่นคือของของเรานะคะไดโวไปค่ะลูก ไดโวไปนะคะตอนนี้ครู ทำคนเดียวนะลูกนะ ไม่ได้อวดเงินนะคะแต่อยากให้เรานะคะได้ไดโว vibration ไปนะคะว่าเอ้ยเวลาเรามีเครื่องนับเงินเนี่ยมันรู้สึกอย่างไรนะคะถ้าคนที่มีเครื่องนับเงินนะคะถ้า เป็นกฎจักรวาลเนี่ยเราก็เชื่อว่าอุ๊ย เรานับเงินจนนิ้วล็อกจริงไหมลูกนะคะอ่ะ นะคะแป๊บนึงนะลูก เป็นยังไงคะ อ่ะ เป็นยังไงลูก เป็นยังไงเป็นยังไงนะคะทำเอง <laughs> รู้สึกดีไหมคะ โอ้ รู้สึกดีไหมลูก รู้สึกดีไหมคะ หนูรู้สึกดีไหมคะรู้สึกนะคะ ได้กลิ่นเงินหอมๆรู้เลยว่าหนูคู่ควรกับเงินจำนวนมหาศาลมากมายเหลือเกินค่ะหนูทุกคนที่ดูคลิปนี้หนูคู่ควรค่ะ ไม่ว่าอดีตหรือตอนนี้หนูจะเป็นอย่างไรนะคะครูสิตานะคะจากผู้หญิงรากหญ้าจากอดีตหัวหน้าพรรคยาจก confirm กับเราตรงนี้ค่ะว่าพวกเราทุกคนสามารถร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ขอแค่เราเปลี่ยนความคิดเราอารมณ์เรา เนาะภาษาทางการเงินของเราให้รู้สึกดีมีความสุขกับเงินที่บริสุทธิ์จากนะคะจากความคิดที่เราเปลี่ยนไปค่ะเปิดประตูทางการเงินเปิดประตูทางความคิด นะคะให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้เชื่อครูนะคะด้วยรักจากใจจากครูสิตาค่ะตั้งใจทำคลิปนี้ให้กับพวกเราทุกคนนะคะซื้อเครื่องนี้มาเพื่อพวกเราทุกคนจริงๆค่ะอยากจะให้พวกเราได้รู้สึกไปกับครูอยากจะให้มีโมเมนต์ทุกคนนะคะมีเครื่องนับเงินที่บ้านทุกคนค่ะรวยจนไม่ต้องปล้นกันแล้วรวยนะคะรวยมากๆจนชีวิตมีความสุขกันค่ะเราไปปฏิบัติธรรมด้วยกันลูกสำเร็จทางโลกเพื่อไปสำเร็จทางธรรมค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากไป Miracle of Life นะคะครูมีเงื่อนไขข้อเดียวค่ะขอให้หนูเรียนกับครูแล้วหนูได้ผลลัพธ์ก่อนไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพการคืนสู่สังคมนะหนูได้รับแล้วในด้านใดด้านหนึ่งนะคะให้หนูนะจัดตัวเองไปลง Miracle of Life นะคะ Miracle of Life 5 ครูขออนุญาตขยายเวลานะคะถึงวันที่23เท่านั้นนะคะ23เท่านั้นนะคะวันนี้ Miracle of Life 5 ราคา 30,000 บาทนะคะ 30,000 บาทสุดยอดแคมป์นะคะที่สร้างนะคะยอดกว่าพันล้านนะคะ กับลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ ยอดรวมของลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ ไม่ต้องเชื่อสิ่งที่ครูพูดนะคะ จงเอาบทเรียนที่ครูสอนนะคะ หนูไปสร้างให้ได้กำไรก่อนแล้วหนูค่อยมาลงกับครูนะคะ อย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาลงกับครูค่ะ แต่จงนะคะ เอาบทเรียนที่ครูสอนนะ ไปดึงดูดกำไรเพื่อมาเจอครูมากอดกันนะคะ สร้างผลลัพธ์ให้เก่งแล้วมากอดกันค่ะที่ Miracle of Life 5 ค่ะ ส่วนแคมป์อื่นคอร์สอื่นนะคะครูอยากให้ลงก็คือให้จักรวาลทำงานให้ขายของออนไลน์ให้ได้ล้านหรือคอร์สแรดนะคะแรดอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์นะคะ สนใจลงคอร์สไหนก็สามารถทักไปที่แอดมินนะคะแอดนะคะโค้ช_สิตาหรือที่เพจนี้ได้เลยนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีสุดหัวใจค่ะ ตั้งใจทำตั้งใจให้นะคะ เพราะครูรู้ว่าความไม่มีมันเป็นเช่นไร แต่ครูรู้ว่าความไม่มี มันไม่ใช่จะไม่มีตลอดไป ไม่มีใครขีดเส้นให้เราจนตลอดกาลค่ะ เรานั่นแหละต้องลุกขึ้นมาขีดเส้นชะตาชีวิตของเราให้ยิ่งใหญ่สืบเนื่องต่อไปค่ะ ครูจะอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆลูกขอบคุณมากค่ะ Love you Love you.